ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลดติดตั้งและการลงทะเบียนนะครับในแอปหมอชนะนะครับผมก็ขอเชิญชวนมาโหลดแอปหมอชนะร่วมใช้ร่วมใจชนะโควิดไปด้วยกันนะครับผมแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะช่วยควบคุมโรคเช่นกรณีพบผู้ป่วยในสถานที่ใดที่หนึ่งก็สามารถรู้ได้เลยว่าใครบ้างที่อยู่ในจุดนั้นโอเคเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับผมเมื่อเราไปที่ Play Store นะครับจากนั้นก็ค้นหานะครับพิมพ์คำว่าหมอชนะนะครับผมมันจะมีภาษาอังกฤษนำหน้านะฮะให้กดติดตั้งไปเลยนะครับกดปุ่มเขียวนะครับผมจากนั้นก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันเลยนะครับกดปุ่มเปิดนี้นะฮะแล้วก็จะเข้ามาหน้าตาของหมอชนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะให้เราลงทะเบียนตรงนี้นะกดไปตรงที่ลงทะเบียนครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็ตกลงนะครับก็ให้เรากดยอมรับไปนะครับผมกดยอมรับแล้วก็มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งนะฮะมาหน้านี้ก็จะเป็นภาพโปรไฟล์ภาพโปรไฟล์นี้เราสามารถที่จะถ่ายรูปเองหรือว่าจะนำภาพที่เราถ่ายไว้ก่อนหน้านี้เข้ามาได้นะครับให้เรากดไปที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าอนุญาตนะครับผมแล้วก็จะขึ้นกล้องถ่ายรูปมานะครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูปใหม่ได้เลยนะครับหรือจะเอาภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาจากไอคอนนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ไปเอาภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามาหรือส่วนผมนะครับผมก็จะถ่ายใหม่เลยนะฮะผมโอเคก็กดไปที่ปุ่มขาวก็ได้แล้วครับรูปผมนะฮะแล้วผมจากนั้นก็กดถัดไปนะครับผมเข้ามาหน้านี้นะครับเขาก็จะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงตำแหน่งของเรานะครับเราก็กดอนุญาตไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็อนุญาตให้เขาไปนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าอนุญาตทุกอย่างนะครับผมก็พูดง่ายๆว่าถ้าไม่อนุญาตก็ไม่สามารถใช้งานแอปนี้ได้นะครับเราก็อนุญาตตลอดไอ้จุดนี้เราก็อนุญาตตลอดเลยนะครับผมส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นการขอสิทธิ์เข้าถึงบลูทูธของเรานะครับเราก็กดอนุญาตการเข้าถึงนะครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะเป็น pop-up เด้งขึ้นมาเห็นไหมครับหมอชนะกำลังขอให้เปิดบลูทูธนะครับเราก็อนุญาตไปครับก็จะเปิดบลูทูธของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับมาถึงหน้านี้นะครับเราก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับผมกดเข้าไปที่การแจ้งเตือนแล้วก็จะเข้ามาหน้าเริ่มประเมินนะครับหน้าเริ่มประเมินก็จะมีคำถามให้กับเรานะครับอยู่ประมาณ4ข้อนะครับผม ก็จะมีคำถามที่1นะครับคำถามที่1ก็คือว่าคุณมีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่นะครับ ส่วนข้อ2เขาก็จะถามว่าคุณได้เดินทางไปต่างประเทศในช่วง14วันก่อนหรือไม่ โอเคนะครับไม่มีเราก็กดถัดไปแล้วก็จะมาเจอข้อที่3ข้อที่3คุณได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความเสี่ยงในช่วง14วันก่อนหรือไม่นะครับ ข้อที่ 4 ก็จะเป็นคุณได้ประกอบอาชีพใกล้ชิดกับคนต่างชาติหรือไม่นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับ ผมให้เราตอบคำถาม แล้วก็เขาก็จะประเมินความเสี่ยงออกมา ความเสี่ยงเขาก็จะแบ่งเป็น4สีนะครับ ตามที่เห็นนะครับ จะมีต่ำมาก ต่ำ ปานกลาง และก็สูงมาก จะมีเขียวเหลือง ส้ม และก็แดงนะครับ ก็จะมีสีสีนี่แหละฮะ จากนั้นนะครับให้เรารับ QR code นะครับ กดรับ QR code นะครับ QR code ของผมก็จะเป็นสีเขียวนะ ความเสี่ยงต่ำมากนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ QR code ตัวนี้นะครับก็เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่นะครับผมไว้ดูเผื่อเขาเรียกที่จะดูหรือว่าเรียกที่จะสแกน QR code ของเรานะครับ ส่วนสแกน QR ตัวกลางนี้นะครับ เราไว้สแกน ในสถานที่ต่างๆ ที่เขามีไว้ให้เราสแกนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้สแกนนะครับผมเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างนะครับ การตั้งค่าหน้านี้ก็จะมีนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็การประเมินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับ ภาษาก็จะมี 2 ภาษาก็เป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่มเขียวเนี่ยเราก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าจะปิดจริงๆอ่ะให้ปิดตอนที่เราอยู่บ้านนะครับ หรือกรณีที่เราไม่ได้ออกไปไหน เราก็สามารถที่จะปิดได้นะครับ โอเคครับ ก็หมดทุกขั้นตอนแล้วนะครับผมก็ให้ไปโหลดกันไว้นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์ทั้งส่วนรวมแล้วก็ของเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน โอเค สวัสดีครับ